คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม จะย่องคนนี้คนดีและคนเดิมกันนั่นเองนะครับ อ่ะรอบนี้อยู่กับผมในรอบเที่ยงนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะ ก็ มาในช่วงกู๊ดลักนะครับ นี่เพิ่งเริ่มได้7 นาทีนะ คุณจ้างมันเตอร์นะครับ แจ้งเข้ามาก็คือเที่ยงถึงบ่าย2ค่ายค่ายละ4เกมเหมือนเดิมนะครับ ก็เลือกเล่นกันนิชาก็แล้วกันนะ เพราะว่าเราไปเกลือกับ ไดโนเสาร์มาหลายรอบ นะ พักบ้างเปลี่ยนบ้างนะครับ อันในกลุ่มคร่าวๆก็ประมาณนี้ อันนี้เขาไปจัดกันมานะ มีทั้งได้ทั้งเสียนะครับ ผมบอกไว้ก่อนมันไม่ได้100%นะ เนี่ยบางคนก็ได้บางคนก็เสียบางคนก็โบ๊ะบะนะครับ อ่ะมันจะให้ได้100%มันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ มาเรามาเล่นเกมของเรากันดีกว่ากับกันนิชาฟอร์จูนนั่นเอง จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปลุย อ่ะทุน 1,400นะครับ 1,400 กว่าเศษมาจากตอนที่เราเล่นไอ้นี่ไปนะครับ มาจองหนึ่งนะ
Okay.
เหลือเศษไว้เยอะหน่อยนะครับ <laughs> เกมนี้ ตอนแรกว่าจะเล่นกิเลนนะ แต่มันเขาแจ้งมาก่อน เราก็เลยมาจัดเลยละกัน ขอให้เป็นวันที่ดี <laughs> ต้อนรับสงกรานต์หน่อย อุ้ยสวยครับ K โอ้โหเป็น A ซะงั้น A 1 138 J ได้เปลี่ยนเป็น โอ้โห ไม่เร้าใจเลยอะ J เปลี่ยนเป็น Q มา Q 3โอเคสวยครับ มีลุ้น มาดี JA เท่าไหร่192 354โอเค ก็ถ้าเจ็บไม่เยอะอะ <laughs> ถ้าเจ็บก็เจ็บไม่เยอะ รีบพูดทำไมเนี่ย J ได้สวยครับ มาดีไอ้ลำข้าว มาสวยครับ ตะเกียงด้วยนะ480เป็นกำไรแล้ว ตอนนี้567
Okay.
KQ เปลี่ยนเป็น J โอเคสวยมาที่ของแพงๆแรงๆหน่อยเพื่อนโอ้โหบัวดอกไม้ ล้ำ708ยังไง เอาดิ โอ้778 บาท มาดูดอกสุดท้ายนี้ scatter เฮ้ยแตกไหนเพราะว่า3ตัว หรือมันต้อง4มันต้อง4ดิ เอ็นึกว่าอะไรนะอียิปต์นะครับที่3ตัวมันจะแตกในนะ235โอเค 2,145
Wow.
เชี่ย เอาจัดวันนี้ อ่ะต่อแล้วกันนะครับมา เพิ่มเบ็ดไป อุ้ยเสียดายผู้หญิงผู้ชาย ยังไงเพื่อนอุ้ยลำข้าว มาซื้อเลย โอ้โห5ตัว มีลุ้น ได้ลุ้นอยู่ สักหน่อย โอ้โหว้าว ได้คิวเปลี่ยนเป็นเจ โอเคสวยมาดีดอกไม้ตะเกียว ดอกนี้ 3,400 โอเค3,486ถึง 5,000 ปะ ดอกนี้จะเลิกเลยอะ ยังไงเพื่อน คิ้วคิ้วโอเคสวยมาแล้วมาเนาะเนาะ ลำข้าวไม่ลง11 A1 มา ได้10โอ้โห เฟี้ยวจัด โอเคถึง 5,000 อะ จบตานี้เลิกนะครับ
Okay.
โอ้โห พรุ่งนี้ต้องไปรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะ บ้านใคร มีบ้างครับแต่ผมเป็นคนเหนือนะวันนี้เขาจะเรียก ข้ามคืนเนี่ยเขาจะเรียกอะไรนะสังขารล่อง4,158
Wow.
เป็นไงล่ะ โอเค <laughs> เรียบร้อย ทุนเหลือนะครับ เอามาปั้นต่อ โอเคได้อีก เกือบ 4,000 นะ เลิกนะครับ พอนะ ออกไปซื้อของอย่างสบายใจละ โอเค ลิ้นมันพัน ก็พอเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ไม่น่าจะเข้ามาแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่ดึกๆอาจจะเข้ามานะครับ อ่ะ เหมือนเดิมก่อนจากผมฝากกลุ่มไว้หน่อยสำหรับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เป็นคอมเมนต์แรกนะที่ผมปักหมุดเอาไว้ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ